มีคนเคยถามแม่บอก เคยคิดจะฆ่าตัวตายไหมคือมันต่ำสำหรับแม่เนี่ยมันยังน้อยไปนะ มันต้องเรียกว่ามีธรณี หมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งบ้านทั้งรถทั้งอะไรทุกอย่าง ทั้งครอบครัวแม่เจ็บนะ แม่เจ็บปวดมากช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แม่เจ็บปวดทนทุกข์ทรมานมาก ขอโทษนะคะต้องบอกว่ามีกินบ้างไม่มีกินบ้างข้าวกล่องหนึ่งเนี่ย <coughs> พูดแล้วมันก็แบบเนาะ ถึงมันจะเป็นอดีตไปแล้วมันข้าวกล่องหนึ่งเนี่ยแม่ต้องกินให้ได้ถึงสามมื้ออ่ะ อือฮึเพื่อเพื่อเพื่อแบบประหยัดแล้วแม่ตัวคนเดียว หันซ้ายก็ตึกหันขวาก็ตึกหน้าก็ตึกหลังก็ตึก ไม่มีอะไร ฉันจะออกไปทางไหนแต่ฉันต้องออกให้ได้ ฉันต้องออกให้ได้ สวัสดีค่ะสีดา พัวพิมลเองค่ะก็ห่างหายไปนานนะคะก็เราก็ได้กลับมาเจอกันละอ๋อแม่ไม่ไปทำอะไรหรอกลูกอยู่แบบตกระกำลำบาก <laughs> อยู่แบบเงียบๆคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพราะว่าช่วงนั้นมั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 น มันประสบกับวิกฤตของปัญหาชีวิตหนักมาก ช่วงยี่สิบปีแม่ก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาแบบ ขอโทษนะคะต้องบอกว่ามีกินบ้างไม่มีกินบ้างขนาดนั้นข้าวกล่องหนึ่งเนี่ย <coughs> พูดแล้วมันก็แบบเนาะ ถึงมันจะเป็นอดีตไปแล้วมันข้าวกล่องหนึ่งเนี่ยแม่ต้องกินให้ได้ถึงสามมื้ออ่ะ อือฮึเพื่อเพื่อเพื่อแบบประหยัดโอ้โหแบบตอนนั้นแย่แม่หมดแม่หมดตัวแม่แม่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง หมดแม้กระทั่งครอบครัวหมดแบบ เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยเกือบยี่สิบปีค่ะ ชีวิตแม่ทนทุกข์ทรมานมากแม่ไม่โทรหาใครไม่ติดต่อใครไม่อยากเจอใครไม่เจอใครแล้วก็ไม่ไม่โทรหาใครเพราะว่า กลัวไม่มีใครอยากคุยด้วยเพราะข่าวที่ออกมามันเสียหายข่าวที่แย่มากดีที่เรียกว่าเราชนะ แม่เจ็บนะ แม่เจ็บปวดมาก ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แม่เจ็บปวดทนทุกข์ทรมานมากแล้วแม่ตัวคนเดียว หันซ้ายก็ตึกหันขวาก็ตึกหน้าก็ตึกหลังก็ตึก ไม่มีอะไร ฉันจะออกไปทางไหนแต่ฉันต้องออกให้ได้ ฉันต้องออกให้ได้ คือมันต่ำสำหรับแม่เนี่ยมันยังน้อยไปนะ มันต้องเรียกว่ามิตรธรณี มิตรจริงๆลูก แม่ไม่มีอะไรเลยหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งบ้านทั้งรถทั้งอะไรทุกอย่าง ทั้งครอบครัวมันไปโดยอัตโนมัติ มีคนเคยถามแม่บอก เคยคิดจะฆ่าตัวตายไหม แม่ก็หัวเราะ แม่ไม่บ้างั้นหรอก เกิดมาก็ยากละ ถูกไหมกว่าจะได้เกิดมาเนี่ย เราจะไปคิดทำไมฆ่าตัวตาย เราคิดที่จะแก้ปัญหาไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหม เราค่อยๆแก้ปัญหาไปเดี๋ยวมันก็คลายได้ ผมจะตายผมตายได้ตลอดอะตายได้ทุกวันน่ะ คนจะรู้เหรอสามวันน่ะกลิ่นออกไปแล้วสีดาพัวพิมลตายคาห้องถูกไหมคะแต่เราจะทำทำไม ทำไปเพื่ออะไร เราอยู่เพื่อสู้ไม่ดีเหรอ สู้จนวาระสุดท้าย ถึงมันเนี่ยจะตันบ้างอะไรบ้าง เรามองเห็นเปล่าไม่รู้อุโมงค์เนี่ยที่เราจะลอดมันเข้าไปได้เนี่ยออกไปได้เนี่ย แต่เราก็ต้องเดินให้มันเจอ เดินไปจนถึงที่เราจะต้องออกไปให้ได้อะตรงไหนก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้แม่ก็ออกมาได้แล้ว แต่เราก็คิดตลอดเวลาว่าเราเองเนี่ยถ้ามีจังหวะและโอกาสเราก็อยากกลับเข้ามา แต่วันหนึ่งเนี่ย โอเคก็อย่างเงี้ยค่ะทางทางทาง ผู้บริหารกองถ่ายพวกเนี้ยก็เลือก เลือกแม่เข้ามาเล่นแม่ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ขอบคุณทางบริษัท จี ดี เอส ขอบคุณทางผู้กำกับน้องบอส ที่ เรียกแม่เข้ามาเล่นค่ะดีใจ เอ้ยสงสัยดวงเราจะเปิดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วดวงเราก็ตกมาแบบ ร่วมยี่สิบปีแล้วนะเราเราไม่มีจะกินนะแต่ตอนนี้เราได้กินปลาทูน้ำพริกอย่างที่เราอยากได้กินแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแม่แสงกับแม่สีดาเหรอถามว่ามันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะด้วยความที่เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเป็นคนที่ตัวจริงอะนะคะ โกรธจริงๆโกรธจัดๆแล้วจะไม่พูด จะนิ่งแต่ถ้านิ่งแล้วจะน่ากลัว บทแม่แสงเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างเป็นคนที่ลึกนะแล้วก็ตัวแสดงทุกตัว ลึกหมด แต่ตอนหลังนะ่ะมันก็จะตีแผ่ตัวเองออกมาว่าโน่นนี่นั่นแต่ละคนเป็นอย่างนี้แม่แสงเป็นอย่างนั้น เสกเป็นอย่างนี้อืม ไอหมูเป็นอย่างนี้ นั่นนะคะเจฟฟี่ทุกคนเนี่ยมันมันจะมีบทบาท ของแต่ละตัวตนออกมาในในฉากในในในตัวละครนั้นน่ะนะคะ วิมานหนามเหรอหนามเนี่ยมันก็แปลง่ายๆนะมันจะมีอะไรผลไม้ที่มีหนามมันก็คือทุเรียน วิมานนี่ก็เหมือนกับแบบว่า เป็นความฝันเป็นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย ทุเรียนน่ะหนามมันเยอะถูกปะ เออวิมานทุกคนก็คงจะเพ้อฝันว่าฉันจะได้แบบว่าโอ้โหนู่นนี่นั่น แต่ปรากฏแล้วมันมันไม่ใช่ไง จริงๆอ่ะมันก็สอนให้เห็นถึงความต่อสู้นะคะแล้วก็ความแตกต่างของของตัวละครมันเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศแล้วตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยบทบาทมันลึกหมดเลย แล้วมันจะออกมาตอนจบ แต่ในเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีมีแอบโหดเพราะว่าด้วยความที่เราอยากได้ใครมี ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเนี่ย เรารักหมูนะไม่ใช่ไม่รักแต่จริงๆเราไม่แสดงออก ไม่แสดงออกเพราะหมูเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเรา เป็นคนที่ดูแลเราเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราหมด ถามว่าเอาจริงๆเราจะไม่รักหรออย่างเช่น ตอนที่เสกตายในโลง ภาพมันสะท้อน นึกภาพใช่ไหมออกใช่ไหม ภาพมันสะท้อนตอน ตอนที่แม่เสียออก ตอนนั้นมันแบบมันสะท้อนมากมัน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 บอกไม่ถูกเลย มันพรั่งพรูจริงๆเลยอะตอนนั้นน่ะ ลูกเนาะ เดี๋ยวนี้นะโอ้โหนะแม่แม่ไม่ได้เข้าโรงหนังมาสี่สิบปีนะ เพิ่งมาเนี่ยมาดูหนังที่ตัวเองเล่นแล้วก็มาดูโอ้โห เทียบเท่าหนังฝรั่งนะ เอาจริงอ่ะ เออฝีมือคนไทยนี่ไม่เบานะ ใช้ได้เลยนะแล้วเก่งเด็กเดี๋ยวนี้เก่งถามแม่ดีใจแม่ดีใจบางทีแม่ก็แบบเออเขาพูดเล่นกันเปล่าเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็รู้นะหลายคนแบบว่าผู้สื่อข่าวก็ดีหรืออะไรแต่อะไรก็ดีทุกหน่อย แม่แม่กระแสแรงมากเลยนะแม่มาแรงมากเลยนะแม่กลับมาเที่ยวนี้ จริงเหรอ <laughs> แล้วก็จริงเหรอ พูดเล่นเปล่าอะไร
คิดไหมฮะแม่คิดไหมฮะว่าแม่อาจจะได้รางวัลสักรางวัลหนึ่งจากการแสดงในหนัง
สาธุนั่นคือ นั่นคือประกาศนียบัตรของแม่ในรอบสุดท้ายของชีวิต ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าเขาเห็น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  อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเห็นน่ะ เนาะ คือคือเราก็ดีใจ คือแม่ยังไม่เคยได้รับประกาศนียบัตรเลย แต่ถ้าแม่จะต้องมาได้รับ ในชีวิตสุดท้ายของแม่ ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วอะ แม่จะภูมิใจมาก แม่จะตายตาหลับ ถ้วยรางวัลนั้นแม่จะใส่โลงไปด้วย ถือ ถือแทนดอกไม้ เหมือนกับที่ลูกเราได้แล้วเราขึ้นไปรับให้
ที่แม่
เราก็บอกนี่คือประกาศนียบัตรของเขา